สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ขาอันนี้เป็นพระร่วงนะคะพี่ขาพระร่วงอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระร่วงรางปืนเนื้อสนิมแดงนะคะหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 ได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะส่วนนี้อันนี้เป็นพระร่วงเหมือนกันค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระร่วงเนี่ยค่ะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพระร่วงเนื้อสนิมแดงอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขาหรือถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงแคปรูปมาได้นะคะพี่ขาแล้ว add ไลน์มาค่ะพี่ขาเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่ขานะคะอันนี้เป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะเริ่มเก่าอย่างนี้สภาพเก่าๆอย่างนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำนะคะพี่ขาสมเด็จวัดปากน้ำสภาพอย่างนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะสมเด็จวัดปากน้ำอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระสมเด็จวัดปากน้ำค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ขานะคะหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะนะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จะเขียนว่า2554ค่ะพี่ขานะคะ2545ไหมคะเนี่ยค่ะหลวงพ่อเงินนั่งหลังช้างนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหนูไม่ทราบที่ว่าเหรียญที่ไหนแต่รู้ว่าของพัทลุงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาเหรียญนี้หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนแต่รู้ว่าเป็นของจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสภาพเริ่มเก่าอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นเริ่มกระเช้าอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมหลังตอรี่นะคะพี่ขาสภาพเริ่มเก่าอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเนี่ยมันแตกหน่อยนะคะพี่มันแตกค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้แค่600 บาทพอค่ะอันนี้หนูขายตามสภาพนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้ขายสภาพนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อพรหมหลังตอรี่นะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นกะลาลาหูอมจันทร์ค่ะพี่ขากะลาลาหูอมจันทร์อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขากะลาแกะลาหูอมจันทร์700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเริ่มมาสภาพนี้อันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขา800 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดสภาพเริ่มอย่างนี้อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดเริ่มสภาพเก่าๆโบราณอย่างนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็น เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้เปิดไว้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงอันนี้ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนง600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เป็นไม้อย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะสภาพเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นผ้าหูยานะคะพี่ขาผ้าหูยาเนื้อชิ้นอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาผ้าหูยาเนื้อชิ้นอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขาหรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงก็ แคปรูปมาได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะผ้าหูยาเนื้อชิ้นขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาหลวงพ่อเงินอุ้มบาทอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินอุ้มบาทอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขา600 บาทเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมหลวงปู่ดูปลุกเสกอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่ดูปลุกเสก700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขาพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่หนูขอไว้องค์ละ600 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้ได้มาสภาพเริ่มอย่างนี้นะคะพี่ขาได้มาสภาพเริ่มอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาอันนี้องค์ที่2นะคะพี่ขาส่วนอันนี้องค์ที่3ค่ะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทขอโทษค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาพระสมเด็จเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าๆเนื้อสวยๆค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะอันนี้องค์ที่3นะคะพี่ขาอันนี้องค์ที่4ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นพระสมเด็จอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูได้มาสภาพนี้หนูขายสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะด้านหลังเหมือนเขียนว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะพี่ขานะคะเหมือนมีรูปพระอยู่ด้านหลังนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะมีทั้งหมด4องค์นะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนก็บอกเลขมาได้ค่ะ1 2 3 4ค่ะพี่ขานะคะอันนี้เปิดไว้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะอันนี้เป็นแหวนหลวงพ่อทบ แหวนหลวงพ่อทบนี่ค่ะ นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาท แหวนหลวงพ่อทบอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะ เขาเรียกว่าแหวนเพชรกลับใช่ไหมคะพี่ เนี่ยค่ะ กับหัวกับหางได้หมุนได้ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาท600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาแหวนหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตลับสีผึ้งหลวงตลับสีผึ้งของครูบาวังนะคะพี่ขาตลับสีผึ้งครูบาวังอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาตลับสีผึ้งครูบาวังค่ะอันนี้คือสภาพด้านในนะคะพี่ขานะคะด้านในจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจด้านนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขาตลับสีผึ้งครูบาวังค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมเหรียญกลมโอภาสีค่ะพี่ขาเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อโอภาสีค่ะส่วนอันนี้เป็นลูกอะไรไม่ทราบที่ค่ะอันนี้เป็นลูกสะกดไม่ทราบที่แล้วกันนะคะพี่ขานะคะ มีรอยจานรอบลูกนะคะพี่ขามีรอยจานรอบลูกเลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่นะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่แล้วจะมีเชือกถักเหมือนถักโบราณนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น พระพิฆเนศค่ะพี่ขา อันนี้เป็นพระพิฆเนศอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาพี่ดูค่ะ พี่ขาสวยมากเลยค่ะ เก่ากึบคมคมชัดเลยค่ะ พี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาพระพิฆเนศค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อยนะคะ พี่ขาแป๊บนึงอันนี้เป็นกิ่งค่ะพี่ขากิ่งไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าๆไม่รู้ที่นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะใต้สถานจะมีลงทองอย่างนี้ค่ะ พี่ขาเนี่ยค่ะดูคราบขี้บงขี้เบ้าคราบเก่าเต็มเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อยค่ะพี่ขาเป็นสร้อยประคำนะคะ พี่ขาเป็นสร้อยประคำพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขานะคะเป็นสร้อยประคำพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมสภาพอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะ พี่ขานะคะพี่ดูเชือกพี่ดูความเก่าของเชือกที่เขาเก็บไว้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นสร้อยเม็ดประคำอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะ พี่ขา 1,200 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาถ้าเกิดพร้อมโอนยังไงก็1,300 1,200 บาทค่ะ 1,200 บาทพร้อมโอนค่ะพี่ขาปลายทาง 1,250 บาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้เป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ขา 1,200 ปลายทาง50 บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นกุมารหลวงพ่อเต๋ค่ะพี่ขากุมารหลวงพ่อเต๋อันนี้หนูขอไว้ที่ตัวละ600 บาทนะคะ พี่ขาขอไว้ที่ตัวละ600 บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาน้องมี3ตัวนะคะ อันนี้ตัวที่1ค่ะพี่ขา600 บาทค่ะปลายทาง50 บาทค่ะอันนี้น้องตัวที่2ค่ะพี่ขากุมารหลวงพ่อเต๋เหมือนกันนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นน้องสีแดงนะคะ พี่ขานะคะ นี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะอันนี้กุมารหลวงพ่อเต๋หลวงพ่อเต๋นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ตัวละ600 บาทนะคะ พี่ขาแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องสีเขียวค่ะหุ้มถุงทองนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจก็บูชาน้องไปได้นะคะ พี่ขาน้องไม่ดื้อไม่ซนนะคะ พี่ขานะคะเนี่ยค่ะมี3ตัวนะคะ พี่ขาตัวละ600 บาทค่ะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงก็แอดไลน์หรือติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาส่วนอันนี้เป็นพระเนื้อว่านค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี2497นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขาพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี2497ค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่800 บาทนะคะ พี่ขา800 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะนี่คือสภาพใต้ฐานค่ะพี่ขาสภาพใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี2497นะคะ พี่ขาขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็แอดไลน์หรือติดต่อมาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ800 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขา อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาสภาพแบบพกพาค่ะพี่ขาสะดวกสบายค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อกลวยด้ามนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาอันนี้คือสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่สภาพด้านในคือจะเก่าอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะเขาแบบเก่ามากค่ะพี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขาหนูจะได้มีกำลังใจมาอัดคลิปนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ